คาคาชิผู้ที่จะสั่งสอนซาราดะให้รู้ถึงพลังเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาของตัวเองจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับตัวของซาราดะนะครับที่สามารถเบิกเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาขึ้นมาได้นะครับผมแล้วก็จะมาทำเกี่ยวกับอาจารย์ผู้ที่จะสอนเขาด้วยนะครับซึ่งเราเคยมีการตั้งคำถามไปแล้วนะครับแล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนหรือว่าพี่ๆหลายๆท่านเนี่ยก็สามารถตอบถูกเนาะก็คือคาคาชินั่นเองซึ่งใครๆก็ตอบถูกแหละก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำเกี่ยวกับประเด็นนี้กันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องเสื้อเนี่ยก็ยังคงมีอยู่นะครับตามลายที่ขึ้นให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับสามารถเข้ามาสอบถามในแฟนเพจได้นะครับก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าต้องบอกก่อนว่าซาราดะเนี่ยหลายคนน่าจะเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าเขาเนี่ยเบิกเนตรวงแหวนขึ้นมาได้ยังไงนะครับผมซึ่งก็มีหลายคนเนี่ยถกเถียงกันนะครับว่าเฮ้ยมันเนี่ยเบิกง่ายไปหรือเปล่ามันเนี่ยตื่นง่ายไปไหมเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็คือกว่าจะเบิกเนตรนี้ได้เนี่ยค่อนข้างที่จะยากลำบากมากๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะยากกว่าของซาราดะเนี่ยหลายคนเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราค่อยไปคุยกันในคลิปต่อไปก็แล้วกันว่าสรุปแล้วเนี่ยมันง่ายหรือว่ามันยากหรือว่ามันสมควรแล้วนะครับผมที่จะเบิกขึ้นมาได้นะครับก็เดี๋ยวค่อยไปถกเถียงกันในคลิปนั้นก็แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าในคลิปนี้เนี่ยคนที่จะมาสอนซาราดะเนี่ยก็คือตัวของคาคาชิใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่าหลายคนเนี่ยก็คือคิดแบบเดียวกันกับผมมาแหละแต่มีบางคนนะครับที่อาจจะคิดว่าเฮ้ยซาสึเกะก็สอนได้หรือเปล่านะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าซาสึเกะเนี่ยคือมันไม่ได้อยู่แล้วนะเวลานี้นะครับแล้วมันก็พาโบรูโตะไปด้วยซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสนะครับกลับมาแล้วก็สอนซาราดะได้หรือเปล่านะครับแต่คนที่พอจะมีพื้นฐานหรือว่าพอจะมีความรู้เกี่ยวกับเนตรนี้เนี่ยก็คือมีคาคาชิซึ่งซาราดะเนี่ยก็เบิกได้พอดีนะครับซึ่งก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยคิดว่าคาคาชิเนี่ยควรจะต้องบอกถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียของเนตรนี้ก่อนเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าปล่อยให้ซาราดะใช้แบบมั่วซั่วหรือว่าใช้แบบไม่อั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ซาราดะเนี่ยสูญเสียการมองเห็นได้นะครับเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันดีเลยว่าเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาเนี่ยใช้มากๆนะครับก็จะตาบอดใช่ไหมตามระบบของมันเลยนะครับผมมันก็เลยทำให้ตัวของคาคาชิเนี่ยมีความสำคัญนะครับในการที่จะสอนซาราดะมีการใช้เนตรอย่างถูกต้องนะครับผมหนึ่งเลยก็อาจจะบอกว่าเนตรนี้เนี่ยปลุกขึ้นมานะครับมีข้อดียังไงข้อดีคือคุณเนี่ยจะมีความสามารถดั้งเดิมของเนตรวงแหวนเนี่ยยังคงอยู่แล้วก็คุณเนี่ยจะมีความสามารถที่อัปเกรดขึ้นด้วยนะครับในเรื่องของการเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็การมองเห็นศัตรูที่อาจจะขาดขึ้นนะครับกว่าเนตรวงแหวนปกติแล้วก็ มีพลังอัปเกรดขึ้นมากกว่านั้นตรงที่ว่าเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาแต่ละคู่เนี่ยก็จะมีพลังที่อัปเกรดขึ้นมาจากเนตรวงแหวนปกติใช่ไหมอย่างของซาสึเกะเนี่ยก็มีใช้เทวีสุริยานะครับผมซึ่งแน่นอนว่าใช้เทวีสุริยาแล้วเนี่ยก็ยังจะต้องแบ่งข้างด้วยใช่ไหมว่าข้างไหนเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรนะครับอย่างของซาสึเกะเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับผมการที่ซาสึเกะใช้เทวีสุริยาได้เนี่ยก็ถูกแบ่งออกเป็นซ้ายขวาใช่ไหมเพราะว่าในแต่ละข้างเนี่ยก็จะทำงานไม่เหมือนกันนะครับอย่างของซาสึเกะเนี่ยซ้ายปล่อยออกนะครับผมก็คือปล่อยพวกเทวีสุริยาออกใช่ไหมและขวาเนี่ยก็คือควบคุมให้มันเป็นรูปเป็นร่างตามที่ตัวเองเนี่ยต้องการนั่นเองนะครับผมอันนี้เนี่ยของซาสึเกะใช่ไหมอย่างของอิทาจิเนี่ยก็ง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับผมไม่ได้มีอะไรซับซ้อนคือของอิทาจิเนี่ยรู้สึกว่าซ้ายนะครับจะเป็นการควบคุมอ่างจันทรานะครับและขวานะครับจะเป็นการปล่อยเทวีสุริยานะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่สามารถปลุกเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาได้ถึง2ข้างเนี่ยก็จะมีพลังตายตัวเลยคือซูซาโนโอนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าโอบิโตะเนี่ยช่วงหนึ่งใช้ไม่ได้เพราะว่ามีข้างเดียวใช่ไหมแต่พอมารวมเป็น2ข้างแล้วก็มาอยู่กับคาคาชิเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับผมแน่นอนว่าของโอบิโตะเนี่ยทำงานแบบเดียวกันเลยนะครับผมคือรู้สึกว่าขวานะครับผมจะใช้คามุยระยะใกล้นะครับแล้วก็ตัวของผู้ใช้รวมถึงคนอื่นนะครับผมแล้วก็เฉพาะส่วนของตัวเองได้นะครับตาซ้ายเนี่ยจะใช้คามุยระยะไกลนะครับเพื่อที่จะ teleport เป้าหมายนะครับแล้วก็ตาซ้ายเนี่ยยังสามารถกำหนดเป้าหมายเองได้นะครับสำหรับการ teleport ที่สมบูรณ์นะครับผมของโอบิโตะเนี่ยทำงานแบบนี้เลยแต่มันก็ยังคงมีความสามารถของเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผาที่ไม่ได้ออกมาเป็นในรูปแบบนี้เหมือนกันนะครับอย่างของชิซุยอย่างเงี้ยชิซุยเองนะครับก็มีความสามารถที่แตกต่างจากพวกซาสึเกะอิทาจิออกไปนะครับเพราะว่าเนตรวงแหวนของชิซุยแน่นอนว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะใช้นะครับผมวิชาลวงตาสุดแข็งแกร่งนะครับอย่างเทพต่างสวรรค์ได้นะครับผมซึ่งสามารถควบคุมเป้าหมายได้อย่างสมบูรณ์นะครับแล้วก็เป้าหมายเนี่ยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับว่าถูกควบคุมนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวของชิซุยเนี่ยสามารถใช้ได้ถึง2ข้างนะแล้วก็ไม่ได้มีระบุด้วยว่าข้างไหนใช้งานยังไงนะครับแต่มีระบุอย่างเดียวว่าตัวของชิซุยเนี่ยถูกขโมยตาโดยดันโซใช่ไหมซึ่งดันโซเองเนี่ยมันก็สามารถใช้เทพต่างสวรรค์ได้เช่นกันนะครับแถมมันยังไป adapt นะครับโดยการเอาเซลล์ของฮาชิรามะเนี่ยเพื่อมาย่นระยะเวลาในการใช้เทพต่างสวรรค์ด้วยนะครับเพราะว่าเนตรของชิซุยเนี่ยพอใช้ออกไปแล้วนะครับจะต้องใช้ระยะเวลาถึง10 ปีเลยทีเดียวกว่าจะกลับมาใช้ได้ใหม่นะครับผมมันก็เลยทำให้ชิซุยเองเนี่ยดูเหมือนจะเอาเนตรอีกข้างหนึ่งนะครับผมซึ่งน่าจะเป็นข้างซ้ายนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเอาไปให้อิทาจินะครับเพื่อที่จะดูแลโคโนฮะต่อไปนะครับผมแล้วก็ยอมเสียสละตัวเองซึ่งเปิดได้2ข้างก็แน่นอนว่าใช้ซูซานุโอได้ก็คิดว่าลำดับแรกที่คาคาชิเนี่ยอาจจะสอนก็อาจจะเป็นเรื่องพวกนี้แหละคือปูพื้นฐานไปก่อนนะครับแล้วก็อาจจะสอนถึงวิวัฒนาการของเนตรว่าจะทำยังไงให้ได้เนตรนี้มานะครับผมแต่ถ้าสอนถึงขั้นนั้นเนี่ยคิดว่าคนอย่างซาราดะเนี่ยไม่น่าที่จะละโมบโลภมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่า การที่จะได้เนตรสังสารามาใช่ไหมมันก็ต้องเอาเซลล์ของฮาชิรามะซึ่งมันเป็นเรื่องยากอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็การที่จะได้เนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผานิรันดร์มาเนี่ยคือมันต้องมีพี่น้องสายเลือดเดียวกันใช่ไหมซึ่งตลอดระยะเวลาเนี่ยคือทำกันมาแบบนั้นนะครับแต่ก็ยังไม่เคยลองแบบว่าแค่มีเชื้อสายเดียวกันแล้วก็เอาเนตรของคนที่มีกระจกเงาหมื่นบุปผาเนี่ยมาปลูกใส่เนี่ยมันจะสามารถทำให้กลายเป็นเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผานิรันดร์ได้หรือเปล่านะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ลองเหมือนกันนะเพราะว่าซาราดะไม่มีพี่น้องและไม่มีเซลล์ของฮาชิรามะการที่ซาราดะนะครับจะหลุดพ้นจากการตาบอดเนี่ยคือมันก็ต้องเอาเนตรนะครับของคนอื่นเนี่ยมาปลูกถ่ายนะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นในรูปแบบยังไงนะแต่คิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคาคาชิก็คือต้องสอนพื้นฐานนะครับให้กับซาราดะได้รับรู้อยู่แล้วอย่างแน่นอนนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรเป็นห่วงอย่างเดียวคือในเรื่องของการรับรู้ถึงพลังเนตรนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยยังไม่แน่ใจว่าซาราดะเนี่ยจะได้พันธุกรรมมาจากซาสึเกะหรือเปล่าตรงที่สามารถใช้เทวีสุริยาอะไรทำนองนี้นะครับผมถ้าได้เนี่ยก็คือต่อกันมาเลยนะเพราะว่าอิทาจิก็ใช้ใช่ไหมซาสึเกะก็ใช้แล้วก็ซาราดะนะครับเท่ากับว่าเป็นพันธุกรรมส่งต่อกันมาทางสายเลือดนะครับของตระกูลซาสึเกะนะครับผมซึ่งก็ต้องรอดูกันนะครับแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมมีความคิดอยู่แล้วว่าพลังของซาราดะเนี่ยจะออกมาเป็นในทำนองไหนนะครับแต่เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยไปเล่ากันในอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยจะมาทำเกี่ยวกับว่าพื้นฐานที่ซาราดะควรจะต้องรู้นะครับผมในเรื่องของเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาว่าจะมีการใช้ได้ยังไงนะครับข้อดีเป็นแบบไหนข้อเสียยังไงและพัฒนาได้แบบไหนได้บ้างนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอดูว่าคาคาชิจะมีระบบการสอนหรือเปล่านะครับผมถ้ามีเนี่ยก็คือจะมีบทหลังจากนี้อย่างแน่นอนสำหรับอาจารย์คาคาชิที่หลายคนรอคอยนะครับผมแต่มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่คาคาชิเนี่ยจะไม่มีบทด้วยนะครับเพราะว่าถ้าใครยังจำกันได้ที่ซาราดะเคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับอุจิวะนะครับดูเหมือนจะอยู่ในอนิเมะประมาณตอนที่ 20 มั้งหรือว่า 19 เนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ประมาณ 2 ตอนนี้นี่แหละซาราดะเคยอ่านเกี่ยวกับเนตรวงแหวนของตระกูลอุจิวะอยู่นะครับแล้วมันเนี่ยก็มีการบันทึกนะครับผมเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาด้วยไม่รู้ว่าจะมีการบอกรายละเอียดถึงการหาวิธีการใช้หรือบอกถึงจุดด้อยจุดเสียหรือเปล่านะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอดูกันว่าซาราดะจะหาทางใช้เนตรนี้ยังไงนะครับและเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้ามีตกหล่นหรือว่าพูดไม่ถูกใจตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปไว้